สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง My wasan ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ช่วยสนับสนุนช่อง My wasan โดยการไม่กดข้ามโฆษณา และช่วยสนับสนุนโดยการกดสมัครสมาชิกสำหรับสมาชิกสามารถดูได้มากกว่า ยี่สิบ กว่าตอน วิธีการสมัครก็ง่ายๆครับ กดตรงคำว่าสมัครหรือกดที่ลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิปได้ ขอความกรุณากดสมัครมากันเยอะๆนะครับ เราจะได้อยู่ด้วยกันนานๆ ลงกันแบบต่อเนื่องทุกๆวันจนถึงภาคสี่ภาคห้า
สำหรับช่วงเวลาลงคลิปเราจะลงสองเวลานะครับ ช่วงที่หนึ่งเวลาแปดนาฬิกา ช่วงที่สองเวลาสิบสองนาฬิกาสิบห้านาที
เรามาดูตอนต่อไปกันเลยนะครับ
ถังซานถอนหายใจและกล่าวว่าพี่ชูท่านคือผู้นำเผ่าพันธุ์มังกรแสงและเจ้าเมืองแห่งอนาคตของเมืองคิตตัน สายเลือดของเผ่าพันธุ์มังกรเป็นสิ่งมีชีวิตสูงสุดในฝ่ายของเผ่าพันธุ์ปีศาจอยู่แล้วดังนั้น ท่านจึงควรเป็นบุตรที่โปรดปรานของสวรรค์อยู่เสมอ นอกจากนี้ยังเป็นผู้ทรงพลังที่สุดในบรรดาสิ่งมีชีวิตในระดับเดียวกันแต่ทว่า เผ่าพันธุ์ต้นไม้สีน้ำเงินสีทองของเรานั้นแตกต่างออกไป เป็นเวลานานแล้วที่เผ่าพันธุ์ของเรามีอาณาจักรที่ว่างเปล่าและแหล่งพลังที่อยู่เหนือระดับราชาจะบอกท่านว่าเรามีเกือบห้าสิบคน นี่เป็นการกดขี่ข่มเหงอย่างรุนแรงในทุกเผ่าพันธุ์แต่ทว่า เผ่าพันธุ์ของข้าไม่เก่งในเรื่องการต่อสู้ ก่อนที่ข้าจะกลายมาเป็นผู้นำเผ่าพันธุ์เพื่อหลีกเลี่ยงการถูกล่าสมาชิกเผ่าพันธุ์ของข้าแม้แต่ราชาและระดับสูงกว่านั้นสมาชิกในเผ่าพันธุ์ของข้าไม่กล้าแม้จะออกจากเมืองชั้นในท่านคิดดูสิว่ามันน่าเศร้าขนาดไหน การฟื้นตัวของบรรพบุรุษต้นไม้ในที่สุดก็ให้โอกาสบางอย่างแก่เราในการออกมาข้างนอกแต่ข้ายังรู้ว่าเราไม่สามารถเปลี่ยนชะตากรรมที่ทุกคนเห็นว่าเราเป็นทรัพยากรได้ ในกรณีนี้เราจะทำอย่างไรได้ข้าสามารถเป็นผู้นำเผ่าพันธุ์ได้สิ่งที่ข้าต้องการทำคือให้พวกเขามีพื้นที่ในการอยู่อาศัยมากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ดังนั้น เมื่อข้ากำลังทำภารกิจรายงานตัวข้าจึงเสนอต่อราชสำนักโดยหวังว่าเผ่าพันธุ์ต้นไม้สีน้ำเงินสีทองของข้าจะกลายเป็นเผ่าพันธุ์ที่เป็นกลางและข้าสามารถไปยังเมืองใหญ่ๆในอนาคตเพื่อช่วยเมืองใหญ่ๆจัดเรียงพลังงานและช่วยให้เผ่าพันธุ์ทั้งหมดมีการสนับสนุนพลังชีวิตให้เพียงพอ ด้วยวิธีนี้เท่านั้นที่เราซึ่งเป็นเผ่าพันธุ์ที่ถือเป็นทรัพยากร ก็จะมีค่ามากขึ้นและเรายังสามารถเป็นที่ปรารถนาของพวกเขาโดยไม่ต้องถูกล่าเผ่าพันธุ์ที่แข็งแกร่งจะได้รับความพึงพอใจ เมื่อพูดถึงเรื่องนี้ถังซานมีสีหน้าหมดหนทาง แม้กระทั่งเศร้าเล็กน้อยเมื่อได้ยินเช่นนี้ ทู่อันหยูก็อดไม่ได้ที่จะรู้สึกว่าเลือดกำลังเดือดพล่าน ผู้แข็งแกร่งกินผู้ที่อ่อนแอ เป็นกฎการเอาชีวิตรอดของทวีปนางฟ้ามาโดยตลอด ทู่อันหยู รู้สถานการณ์ของเผ่าพันธุ์ต้นไม้สีเงินสีทองอย่างเป็นธรรมชาติ และเผ่าพันธุ์มังกรก็ดำเนินการต่อต้านเผ่านี้โดยธรรมชาติ เป็นกลางงั้นเหรอ เจ้าหมายถึงอะไร ทู่อันหยูถามด้วยความอยากรู้อยากเห็น ถังซานกล่าวว่า ถังซานกล่าวว่า เมื่อต้นไม้บรรพบุรุษฟื้นคืนชีพขึ้นมา เขาได้มอบพลังชีวิตให้กับพวกเรา โดยเฉพาะสมาชิกเผ่าพันธุ์ที่มีระดับสูงกว่าราชา จะได้รับผนึกของบรรพบุรุษต้นไม้ ด้วยผนึกของบรรพบุรุษต้นไม้ เมื่อกองกำลังหลักประจำการอยู่ในเมืองหลัก มันสามารถช่วยให้เมืองหลักควบแน่นพลังชีวิตภายในเมืองหลักและบริเวณโดยรอบ เมื่อควบแน่นและชำระล้างพลังชีวิตเหล่านี้ จะพัฒนาให้มีพลังชีวิตในระดับที่สูงขึ้น มันจะเป็นประโยชน์อย่างมากสำหรับผู้ที่อาศัยอยู่ในเมืองหลัก ทรัพยากรบางส่วนที่เกิดขึ้นสามารถมอบให้กับเมืองหลักเพื่อใช้งานได้ดีเช่นกัน นี่ก็เป็นสิ่งที่ดี สู้อันโยรู้สึกอยู่ในใจ เขาเป็นมังกรที่ฉลาดและเขาเข้าใจถึงประโยชน์ทันที ถังซานพยักหน้าและกล่าวว่า มันเป็นสิ่งที่ดีจริงๆ ยิ่งไปกว่านั้น ด้วยการรับประกันของผนึกบรรพบุรุษต้นไม้ เราไม่ต้องกังวลเรื่องการถูกข่มเหงอีกต่อไป เพราะตราบใดที่ผนึกบรรพบุรุษต้นไม้ถูกเปิดใช้งาน สมาชิกเผ่าพันธุ์ของเราสามารถระเบิดตัวเองได้โดยตรง ไม่เพียงแต่สิ่งมีชีวิตเหนือธรรมชาติเท่านั้นที่จะถูกสร้างขึ้น พลังทำลายล้างที่แข็งแกร่งและบรรพบุรุษต้นไม้ก็จะรู้ด้วย ใครก็ตามที่ฆ่าเผ่าพันธุ์ของเรา ด้วยผนึกบรรพบุรุษต้นไม้จะกลายเป็นศัตรู และบรรพบุรุษต้นไม้จะดึงเอาแหล่งพลังชีวิตของเผ่าพันธุ์ของเขา ซึ่งจะนำไปสู่การเสื่อมถอยดังนั้นความเป็นกลาง นี่คืออนาคตของเผ่าพันธุ์ของเรา ด้วยตัวตนเช่นนี้ เราไม่สามารถถูกข่มเหงได้อีกต่อไป แต่สามารถอยู่รอดได้โดยสงบสุข ในเวลานั้น เมืองใหญ่ไม่เพียงแต่จะไม่ข่มเหงเผ่าพันธุ์ของเรา แต่ยังจะต้องปกป้องเราได้ดีอีกด้วย ให้เมืองหลักของพวกเขาพัฒนาได้ดีขึ้น ผลประโยชน์ร่วมกันสามารถคงอยู่ได้ยาวนาน สู้อันโย จ้องมองถังซานที่อยู่ตรงหน้าเขาด้วยแววตาครุ่นคิด เขาต้องบอกว่าเขารู้สึกซาบซึ้งใจ หากสถานการณ์ที่ถังซานกล่าวเป็นจริงได้ พลังชีวิตที่อุดมสมบูรณ์จะช่วยเหลือเมืองใหญ่ๆได้เป็นอย่างดี ถังซานกล่าวต่อว่า ข้าไม่ปิดบังเรื่องนี้จากพี่ซูท้ายสุดแล้ว พลังชีวิตของทวีปนางฟ้าก็มีจำกัด แม้ว่าตอนนี้เราจะเป็นศูนย์กลางของทั้งมิติแล้ว แต่ก็ยังมีพลังชีวิตระดับสูงอยู่บ้าง การจะชำระล้างพลังชีวิตธรรมดานั้นใช้เวลานานมากยิ่งไปกว่านั้น ยิ่งเริ่มเร็วเท่าไหร่ผลลัพธ์ก็จะยิ่งดีเท่านั้น มีเมืองหลักมากกว่าสิบเมือง ทุกคนฉลาดและสู้อันอยู่สามารถเข้าใจมันได้โดยธรรมชาติ ผู้นำจินเหมียวเหรินท่านต้องการให้ข้าช่วยในตำแหน่งที่เป็นกลางงั้นเหรอสู้อันอยู่กล่าวถังซานยิ้มเล็กน้อยและกล่าวว่าถ้าพี่ซูเต็มใจที่จะช่วยมันก็จะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดท้ายสุดแล้วข้าเชื่อว่าท่านจะเป็นผู้รับผิดชอบเมืองคิตตัน สู้อันโยกล่าวอย่างจริงจังว่าหากท่านผู้นำจินเมลเหรนต้องการที่จะคืนหอกมังกรแสงให้กับข้าในตอนนี้ข้าสามารถสัญญาได้และข้าจะสัญญากับท่านตราบใดที่ข้าสามารถควบคุมเมืองคิตตันได้แม้ว่าราชสำนักจะไม่เห็นด้วยกับความเป็นกลางของเผ่าพันธุ์ของท่านประตูเมืองคิตตันจะเปิดสำหรับเผ่าพันธุ์ต้นไม้สีเงินสีทองเช่นกันและเผ่าพันธุ์มังกรจะรับรองความปลอดภัยของสมาชิกเผ่าพันธุ์ต้นไม้สีเงินสีทองทุกคนในเมืองคิตตันถังซานถอนหายใจและกล่าวว่าพี่ชูท่านยังไม่เข้าใจสิ่งที่ข้าหมายถึงอยู่เลยท่านคิดว่ามันเป็นความตั้งใจของข้าที่จะเอาหอกมังกรแสงงั้นเหรอ ข้าต้องการหอกมังกรแสงไปทำไม ข้าเป็นประเภทพืชดังนั้นการเข้าร่วมการประมูลก็เพราะว่าท่านแข็งแกร่งเกินไปในการต่อสู้ชิงตำแหน่งจักรพรรดิความแข็งแกร่งของท่านมันแข็งแกร่งมากจริงๆและมันก็ง่ายที่จะเป็นภัยคุกคามต่อผู้เข้าแข่งขันคนอื่น สิ่งที่ข้ารับรองกับท่านได้ก็คือหลังจากการแข่งขันสิ้นสุดลงข้าจะคืนหอกมังกรแสงให้กับท่านแต่ข้ายังหวังว่าพี่ซูจะสนับสนุนความเป็นกลางของเผ่าพันธุ์ของเราได้ในอนาคต สู้อันอยู่ฉลาดแค่ไหนเขาเข้าใจทันทีว่าถังซานหมายถึงอะไร การแสดงออกของถังซานชัดเจนมาก การประมูลหอกมังกรแสงไม่ใช่สิ่งที่เขาหมายถึงแต่เป็นผลประโยชน์ของจักรวรรดิภูตวิญญาณ ในฐานะสมาชิกของเผ่าพันธุ์จักรวรรดิภูตวิญญาณเขาจะทำอะไรได้บ้างแต่หลังจากเกมนี้ผ่านไปมันไม่สำคัญมากนักดังนั้นเขาจึงถามสู้อันอยู่ก่อนหน้านี้ว่าหอกมังกรแสงนั้นมีไว้สำหรับการแข่งขันหรือสำหรับเผ่าพันธุ์มังกรแสง สู้อันอยู่สูดหายใจเข้าลึกๆดวงตาของเขามีประกายเย็นชาขึ้นเล็กน้อย ข้าเข้าใจแล้วขอบคุณท่านผู้นำจินเมลเรนที่บอกความจริงข้าจะพิจารณาสิ่งที่ท่านพูดขอบคุณมากเขาพยักหน้าเล็กน้อยแล้วหันหน้าออกไปเมื่อมองดูหลังของเขาจากไปมุมปากของถังซานก็ยกขึ้นเล็กน้อยไม่น่าแปลกใจที่จริงๆมีความประทับใจที่ดีเกี่ยวกับตัวของคนคนนี้หลังจากคิดเรื่องนี้ออกแล้วเขาไม่ได้พูดอะไรอีกเพราะเขาเข้าใจว่าภายใต้สถานการณ์ที่เป็นทั้งสองเผ่าพันธุ์ต่อสู้กัน ถังซานไม่สามารถคืนหอกมังกรแสงให้กับเขาได้ในตอนนี้นี่คือความสกปรกระหว่างจักรวรรดิภูตวิญญาณและจักรวรรดิเทียนโหย ไม่มีเจ้าของเมืองคนใดสามารถตัดสินใจได้ เผ่าพันธุ์ต้นไม้สีน้ำเงินสีทองเป็นเพียงคนใช้และเป็นเครื่องมือเท่านั้นและเนื่องจากเผ่าพันธุ์ต้นไม้สีน้ำเงินสีทองไม่เก่งเรื่องการต่อสู้แม้แต่จักรวรรดิเทียนหยูก็ไม่สามารถทำอะไรเกี่ยวกับสภาพของคนที่เป็นเครื่องมือได้นอกจากนี้ถังซานยังระบุตำแหน่งที่เป็นกลางที่เผ่าพันธุ์ต้นไม้สีน้ำเงินสีทองหวังว่าจะเป็นอยู่ในอนาคตและผลของการควบแน่นพลังชีวิตต่อเมืองหลักสิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นสิ่งที่สู้อันอยู่ต้องคิด และเขาต้องคิดให้มากๆเจ้าให้ข้ารับผิดแทนเจ้าอีกครั้งแล้วงั้นเหรอเจ้าเก่งมากในการใช้ประโยชน์จากข้าสู้อันอยู่ไม่สามารถจินตนาการได้ว่าความเจ้าเล่ห์ของเจ้านั้นสูงเกินกว่าที่เขาจินตนาการได้เสียงอันโกรธเกรี้ยวของจักรพรรดิเทียนหยางเทียนจริงดังขึ้นในจิตสำนึกของถังซานถังซานกล่าวด้วยรอยยิ้มแห้งๆว่าฝ่าบาทอย่าเพิ่งเข้าใจผิดข้าจะทำอย่างไรได้ข้าเป็นเพียงเผ่าพันธุ์ต้นไม้สีเงินสีทองเท่านั้น เขาจะไม่รู้ได้อย่างไรว่าจักรพรรดิเทียนหยางเทียนจริงกำลังใส่ใจบทสนทนาของเขากับสู้อันโยและเขาก็จงใจให้จักรพรรดิเทียนหยางเทียนจริงได้ยิน งั้นเหรอจักรพรรดิเทียนหยางเทียนจริงผงะถอยอย่างเย็นชาแต่ก็ไม่ได้พูดอะไรรอยยิ้มบนใบหน้าของถังซานเริ่มมีความเข้มข้นขึ้นเล็กน้อยแต่ไม่มีรอยยิ้มในจิตใต้สำนึกของเขาดังนั้นแม้แต่จักรพรรดิเทียนหยางเทียนจริงก็ยังไม่รู้ว่าตอนนี้เขารู้สึกอย่างไร คืนที่สองผ่านไปและการประมูลก็เข้าสู่วันสุดท้ายไม่ต้องสงสัยเลยว่านี่จะเป็นวันที่สำคัญที่สุด เมื่อจักรพรรดิผู้รับผิดชอบการประมูลปรากฏตัวบนเวทีการประมูลในวันนี้ผู้ประมูลทุกคนอดไม่ได้ที่จะสูดหายใจเข้าลึกๆเนื่องจากนี่ไม่ใช่ใครอื่นนี่คือผู้มีอิทธิพลอันดับหนึ่งของจักรวรรดิภูตวิญญาณที่สนับสนุนถังซานเมื่อวานนี้ด้วยตัวเองนั่นคือจักรพรรดิเทียนหยางเทียนจริงนั่นเองใบหน้าของเขายังดูลวงตาอยู่บ้างแต่เขาไม่สามารถมองเห็นรูปลักษณ์เดิมของตัวเองได้อย่างชัดเจนแต่รัศมีที่กำลังปรากฏเต็มที่ก็ครอบงำผู้ชมอยู่ จักรพรรดิเทียนหยางเทียนจริงยืนอยู่บนแท่นประมูลและพูดเบาๆว่าการประมูลวันนี้จะจัดโดยข้าและจักรพรรดิปีศาจจิ้งจอกสวรรค์พวกท่านควรจะเข้าใจแล้วว่าเราใช้เงินเท่าไหร่สำหรับการประมูลครั้งใหญ่ครั้งนี้พิจารณาให้ดีเมื่อวานนี้มีคนบางคนแอบเข้าหาผู้ประมูลเรารู้เรื่องนี้แล้วตอนนี้ข้าหวังว่ามันกล้าที่จะปรากฏตัวอีกครั้งหรือไม่ จำนวนการประมูลในวันนี้จะไม่มากเท่ากับสองวันก่อนหน้านี้และจะใช้เวลาอย่างรวดเร็วในครึ่งหลังจะมีสิบรัฐการประมูลที่เข้าร่วมการประมูล สิ่งที่ข้าบอกท่านได้คือการประมูลทั้งยี่สิบรอบในวันนี้เทียบได้กับระดับของสิ่งประดิษฐ์ระดับพระเจ้าเป็นอย่างน้อยพวกมันยังเป็นสมบัติล้ำค่าที่ราชสำนักบรรพบุรุษอาวุโสเก็บรักษาไว้เป็นเวลาหลายปี เมื่อเขาเพิ่งปรากฏตัวบนเวที เขาก็ดึงดูดความสนใจของผู้ประมูลทุกคนไปแล้ว ซึ่งแน่นอนว่ามันสดชื่นกว่าอะไรทั้งหมด มีอะไรสำคัญไปกว่าจักรพรรดิแห่งเผ่าพันธุ์ภูตวิญญาณที่แข็งแกร่งที่สุด ที่จะทำหน้าที่เป็นพิธีกรอีกงั้นเหรอ ยี่สิบ สิ่งประดิษฐ์อาวุธระดับพระเจ้าที่จะมีการประมูลในวันนี้ นับว่าไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในราชสำนักบรรพบุรุษอาวุโสทั้งหมด และแม้แต่ในประวัติศาสตร์ของทวีปนางฟ้าทั้งหมด และครั้งนี้มันก็เกิดขึ้นจริง นี่ไม่ต้องสงสัยเลยว่าหมายถึงระดับของการประมูลครั้งนี้ เอาละ ล็อตที่หนึ่งของวันนี้ออกมาได้ จักรพรรดิเทียนหยางเทียนจริง พูดด้วยน้ำเสียงทุ้มลึก เขาไม่รู้ว่าทำไมแต่ดูเหมือนว่าจักรพรรดิเทียนหยางเทียนจริงจะมองไปที่ห้อง วี ไอ พี แต่ถังซานที่อยู่ห้อง วี ไอ พี หมายเลขแปดในเวลานี้กลับรับรู้ได้ทันทีและมุมปากของถังซานก็กระตุกขึ้น โดยไม่ได้ตั้งใจ ล็อตที่หนึ่งค่อยๆขยับขึ้น และรัศมีสีสันอ่อนๆก็ทำให้ผู้คนรู้สึกมหัศจรรย์มาก มันเป็นอัญมณีขนาดเท่ากำปั้นใช่แล้ว มันคืออัญมณี อัญมณีนี้เปล่งประกายแวววาวอย่างแปลกประหลาด รังสีนั้นไม่แรงนัก แต่สีสันทั้งเจ็ดที่งดงามนั้น เปรียบเสมือนรุ้งที่ควบแน่น รัศมีอันอ่อนนุ่มไม่ได้แผ่ขยายออกไปดังนั้น ผู้ประมูลจึงไม่สามารถสัมผัสถึงรัศมีที่แท้จริงของเธอได้ สิ่งเดียวที่เขามองเห็นได้คือสีสันอันงดงาม จักรพรรดิเทียนหยางเทียนจริงกล่าวอย่างเฉยเมยว่า รอบแรกของวันนี้เราจะประมูลด้วยวิธีที่น่าสนใจ พวกท่านคงเหนื่อยล้าเล็กน้อยหลังจากที่อยู่ที่นี่สองวันติดต่อกันดังนั้น รอบของวันนี้จึงถูกประมูล เราจะใช้รูปแบบการประมูลแบบปิดตา พวกท่านไม่สามารถสัมผัสถึงรัศมีของมันและการประมูลมันโดยไม่มีการแนะนำ ราคาเริ่มต้นคือเหรียญอเมทิสต์หนึ่งเหรียญ และเหรียญที่มีราคาสูงที่สุดจะได้มันไป สำหรับการใช้งานของมัน ท่านสามารถเดาเองได้ การประมูลเริ่มต้นขึ้น และราคาจะเพิ่มขึ้นตามความสมัครใจ ทำไมจักรพรรดิเทียนหยางเทียนจริงเป็นคนที่เอาแต่ใจขนาดนี้ ประมูลโดยการปิดตางั้นเหรอ ชั่วขณะหนึ่ง ผู้ประมูลทุกคนต่างก็รู้สึกสับสนเล็กน้อยในการประมูลที่สำคัญเช่นนี้ และเมื่อไม่นานมานี้จักรพรรดิเทียนหยางเทียนจริง ได้ระบุอย่างชัดเจนว่าการประมูลทั้ง ยี่สิบ ชิ้นในวันนี้สามารถเทียบเคียงได้กับสิ่งประดิษฐ์อาวุธระดับพระเจ้าอย่างน้อยที่สุด แม้แต่การประมูลแบบปิดตาก็ยังไม่มีการแนะนำอะไร และลมหายใจก็ถูกปิดกั้นเช่นกัน จะประมูลยังไงดี เหรียญอเมทิสต์ก็คือเหรียญอเมทิสต์เหมือนกัน ที่สำคัญคือไม่รู้ว่าอัญมณีนี้เทียบได้กับของโบราณที่ทำอะไรได้บ้าง และมันสามารถที่จะหายากและสวยจริงๆหรือไม่ ถ้าไม่ก็คงจะเดือดร้อนแน่ แม้แต่ผู้มีอิทธิพลบางคนก็ไม่รู้ว่าอัญมณีนี้ทำอะไรได้บ้าง ชั่วขณะหนึ่ง ผู้ชมทั้งหมดก็พูดคุยกันเป็นเสียงดัง เหรียญอเมทิสต์ ห้าพัน เหรียญ ห้อง วี ไอ พี หมายเลขแปด ราคาประมูลแรกปรากฏขึ้นในเวลานี้ ผู้ประมูลมาจากห้อง วี ไอ พี ของเผ่าพันธุ์ต้นไม้สีเงินสีทอง แน่นอนว่ามันคือถังซาน ก่อนการประมูลสิ่งของชิ้นนี้ถังซานได้รับจิตสำนึกพระเจ้าจากจักรพรรดิเทียนหยางเทียนจริง จักรพรรดิเทียนหยางเทียนจริง พูดเพียงประโยคเดียวว่าเจ้าต้องแสดงฐานะและหน้าตาให้มากพอ
เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรโปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ